4 ทศวรรษ มสธ จากก้าวสู่ก้าว ภาพความสำเร็จของบัณฑิตที่ก้าวเดินอย่างสง่างามนี้ สะท้อนถึงก้าวสู่ก้าวจากความคิดริเริ่มที่มุ่งสร้างความเสมอภาคและโอกาสเท่าเทียมทางการศึกษาให้เกิดขึ้นในสังคมไทย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นนวัตกรรมการอุดมศึกษาของประเทศไทย เป็นก้าวของการมีมหาวิทยาลัยในระบบเปิดอย่างแท้จริง แห่งแรกและแห่งเดียวที่จัดการเรียนการสอนเสมือนผู้เรียนมีมหาวิทยาลัยอยู่ในบ้าน เองตามความพร้อมของบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ ก้าวของการผลิตบัณฑิตเป็นก้าวแกร่งของการพัฒนาวิชาการอย่างเข้มข้นและเข้มแข็งจนถึงปัจจุบัน มสธ เปิดสาขาวิชาทั้งสิ้นรวม 12 สาขา ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และยังมีหลักสูตรสัมฤทธิบัตรอย่างหลากหลาย ตามความต้องการของสังคม สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการเรียนรู้ด้วยตนเองในระบบเปิด คือระบบสนับสนุนการเรียนรู้ที่เข้มแข็ง มหาวิทยาลัยมีการจัดเตรียมสภาพแวดล้อม และจัดบริการทุกด้านอย่างเป็นระบบ เพื่อเอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ตามวัตถุประสงค์ เทคโนโลยีการศึกษา คือหัวใจของมหาวิทยาลัยเปิด การพัฒนาเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งในปัจจุบัน เป็นกลไกสำคัญยิ่ง ที่ทำให้การผลิตสื่อการศึกษาต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ผู้เรียนตามการเปลี่ยนแปลงของสังคม ที่ส่งผลต่อการเข้าถึงและการรับสื่อประเภทต่างๆ ตามภารกิจหลักของมหาวิทยาลัย 5 ประการคือ ผลลัพธ์ของผู้เรียน การวิจัยและนวัตกรรม บริการทางวิชาการแก่สังคม ศิลปวัฒนธรรมและความเป็นไทย การบริหารจัดการ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้ตั้งเป้าหมายสูงสุดที่จะก้าวไปสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์ด้านการสอน และการวิจัยในสาขาวิชาต่างๆ เป็นอย่างสูง ส่งเสริมการค้นคว้า แสวงหาความรู้ใหม่ๆ และก้าวต่อไปสู่การเปรียบเทียบความสุดยอดทางวิชาการในระดับประเทศ ระดับภาค และระดับโลก ก้าวสู่มหาวิทยาลัยวิจัย เป็นอีกหนึ่งก้าวของมสธ ที่มีแนวทางการดำเนินการมาโดยตลอด 4 ทศวรรษ ผลงานวิจัยหลายชิ้นได้รับการเชิดชูให้เข้ารับรางวัลงานวิจัย หรือนวัตกรรมดีเด่น รวมทั้งผลงานนำเสนอที่ได้รับการตีพิมพ์ เผยแพร่ในวารสารวิชาการหลายฉบับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อุทยานการศึกษารัชมังคลาภิเษกคืออีกก้าวหนึ่งสู่การพัฒนาแหล่งความรู้ตามอัธยาศัย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในวโรกาสพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ โดยวางแผนใช้พื้นที่